สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในเกม Head Soccer นะครับ เราก็มาเล่นกันต่อเลยนะ จาก part หนึ่งนะฮะมาต่อกันกับ part สอง มาเริ่มกันเลย นะครับเหมือนเดิมเราไม่เอาทัวร์นาเมนต์ แข่งกับดำไข่ดากนะถือดำไข่ดากดำไข่ดาก เออพูดชื่อมันถูกเลยนี่ดำไข่ดาก มันเริ่มกันเลยไอ้หนู เดี๋ยวเตะ เรียบร้อยโอ้โหเปิดประตู เรียบร้อย อุ้ยยาเกือบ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  อุ้ยยาป้องกันได้เรียบร้อยอุ้ย โอ้ย ช่างมันช่างมันช่างมัน เรียบร้อยครับ อุ้ยยาเรียบร้อยยา สมน้ำหน้ามัน เรียบร้อยครับ ผมน้ำหน้ามัน เรียบร้อยโบ ดำไข่แดกต้องแพ้อย่างแน่นอน เราเชื่อใน โทเมโตอะไรของมัน ฮะ ชอบชอบ ชอบกินอะไรอะ ชอบกินโทเมโต มะเขือเทศอะชอบอะชอบอะ ไม่ ตัวมันเตี้ยลืมไป อ้าว เออแป๊บครับท่านผู้ชม เตะบ้าน เตะบ้าน ย้อยอุ้ยยาเอ้ยเข้าแล้วไม่ใช่ละ เย้ชนะดำไข่ดากแล้วอี ทำไมจมูกมัน ดูเอียงเหมือนอะไรอะ จมูกมันตลก คางแบนไปหน่อย มันเริ่มเลย เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยยา อ้าวเตะหน้าอย่าโดนอย่าโดน ฮามอน ไปเอาบอลดิ เราให้เรา อ้าว มันโหดไปหน่อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยยาเกือบ เราต้องเราต้องชนะเราต้องชนะ เราพูดกับตัวเองไว้ อุ้ยมัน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 เก่งนะเนี่ย เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ในมันหนึ่งสามดิพูดผิด พูดหนึ่งศูนย์ เรียบร้อย เรียบร้อยเย่เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก้าวินาทีสุดท้าย ไม่เราจะแพ้แล้ว ไม่ สามสี่กู๊ดบาย เชงเชงเปะ เซ็งเป็ดเชงเป็ดเซนเป็ดนะ เซ็งเป็ด ช่างมันไม่อัปเกรดแล้วไปลุย คังแบนมา มา สู้กันต่อ อย่าโดนอย่าโดนเตะเตะเตะสอยข้าง สอยข้าง <laughs> สอยข้าง <laughs> คำ เรียบร้อยครับ สองศูนย์นะ เรียบร้อยอุยยาครับอุยยาเลย เพราะมันเกือบเรียบร้อย ขอบใจครับขอบใจ ขี้เกียจกันอะช่างมัน เออเวอเวอซื้อบือจุงเบย ซื้อบืออีกแล้ว ซื้อบือตลอดไป ทำไมชอบเลย ก็ <laughs> จ้า มาซื้อบือเหมือนกันนะเนี่ย เย่ไม่ใช่ละ <laughs> มันน่าขำตรงนี้เลย เออ มาชาร์จพลัง อุ้ยกำลังจะโต้กลับ หน้าแตกหน้าแตก พังเป็นหน้าแตกหน้าแตก หน้ามันแตกเลย หน้ามันแตกไม่เหลือซากไม่ใช่เหรอ โอ้โห โหโห อยากได้ตัวใหม่จัง แต่มันก็ไม่ได้สักที เราเพิ่งเริ่มเล่นไงเออเออใช่เราเพิ่งเล่น นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออ เออเออเออ เออ อะไรมาเนี่ย เตะหน้าเหรอเตะหน้าเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องมาเตะหน้าไหม มา วิยา มันมาซื้อเบื่อ โอเทไปซื้อเบื่อ เตะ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 หน้า <laughs> มันว่าเราเริ่มเก่งขึ้นละ รู้ว่ามันไม่เก่ง อุ้ยทำไมเรากระโดดไม่ถึง เรียบร้อยเจ็ดสองครับมันไม่มีทางตามทันครับ เชื่อเรา ไปละ เออหาเรื่องหาเรื่องเตะเตะหน้าเตะไปโดนสักฝั่งฝ่าย เราทนไม่ไหวแล้ว เออเข้ากับเข้า ยิงเข้าตัวโกเต็งแฮม สักสิบศูนย์เลยอุ้ยยาเกิดจะสิบศูนย์ เย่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  เย่เย่เย่ มาอืมมิง มัมจุกมก อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แบบอะไรเนี่ยลองเล่นหน่อย สเตทฟัน ทำไมมัน ยากเครียดเลยล่ะ เล่นแบบนี้ดีกว่า อยากสู้พี่หมิง มัมจุกมก อ้าว กดผิด ไม่เป็นไรค่อยออก ศาสนาชมพูมาให้เล่น ขี้เกียจเล่นละ จบกันด้วยนะพี่หมิงอ่ะ อ้าว ช่างมันช่างมัน งั้นก็จบกันแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ